สมมติวันนี้มีเงินสิบล้านวางแผนยังไง
ผมคิดว่าผมอะเสี่ยงได้เยอะมาก เพราะว่าถึงแม้ผมจะป่วยแต่ผมยังเด็ก
อืม
ผมคิดว่าลงทุนเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้ สี่ล้านอาจจะเป็นผมอยากจะเก็บทองสักครึ่งหนึ่ง เพราะช่วงนี้ทองยังไงแนวโน้มก็มา
ไม่กลัวติดดอยเหรอ
ก็กลัวแต่ต่อให้ติดอะเราก็พิสูจน์มาตั้งแต่ต้มยำกุ้งแล้วว่า
อืม
ตอนต้มยำกุ้งใครก็ดอย แต่พอผ่านโควิดมามันก็เด้งกลับมามันเหมือนเป็นตัวสะท้อนค่าเงินเฟ้อ
อ่า
ยิ่งทองสูงแปลว่าเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
แล้วเศรษฐกิจบ้านเราก็อย่างนี้ด้วยเราก็คิดว่า
ครับ เก็บทองดีกว่า
เก็บทองไว้สักครึ่งนึงดีกว่า
อ่า อ่า ในสี่ล้านเก็บทองสักสองล้าน
แล้วอีกสองล้านใช่ไหม
อีกสองล้านทำอะไรดี
ก็อาจจะหุ้นกับกองทุน เพราะว่าได้เงินมาก็คงต้องโดนภาษีกองทุนอาจจะเอาไปลดภาษีได้
อ่า <laughs> เออเออ
อีกหกล้านใช่ไหม
ใช่ อีกหกล้านทำอะไรดี
ก็คงให้คุณพ่อกับคุณแม่สักล้านหนึ่ง
ให้ล้านเดียว <laughs> ทำไมให้น้อยจัง
<laughs> เพราะว่าผมมั่นใจว่าพวกเขาดูแลตัวเองได้ เขาเพื่อบอกว่าอ้าวผมวางแผนของผมได้เลยเหลือสี่สี่ล้าน
<laughs> เออเออ งั้นก็เหลือสี่ล้านอ่า แน่
ล้านหนึ่งอ่ะผมใช้พอละ ผมคงไม่น่าใช้เยอะไปกว่านี้ละ อีกสามล้านเลย จะเอาไปวางระบบทำซูชิบนดอยได้นะ
เอาสามล้านนี่ไปลงทุนอ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเศรษฐีส่วนใหญ่รวยจากธุรกิจ
เออ
แล้วผมเชื่อว่ามันยังไม่มีซูชิที่ไปตั้งอยู่บนดอยแน่ๆ
ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ